สวัสดีทุกคนนะ วันนี้นะทุกคนเรามาเล่น Minecraft เกมโชว์กันดีกว่าทุกคน
เย้
โอ้ ซึ่งเกมโชว์ในวันนี้นะพวกแกน่ะจะได้รับโจทย์ให้สร้างสิ่งต่างๆนะครับผมและสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะเป็นสิ่งอะไรก็ได้นะ ใช่เสร็จแล้วก็สร้าง
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
อ่ะพูดต่อพูดต่อบอลพูดต่อ
แล้วก็สร้างให้เพื่อนทายถูกก็ได้นะ ถ้าเกิดเพื่อนทายถูกได้ คนที่สร้างจะได้หนึ่งคะแนนเพราะว่ามึงเก่งสร้างให้เพื่อนทายถูกได้ และคนที่ทายถูกก็ได้อีกหนึ่งคะแนนเหมือนกันนะทุกคน
อ๋
โอ้
แล้วพี่ใครที่
อ ฮะ เดี๋ยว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 
ครับครับครับ
มึงโกรธมึงโกรธใครมาเนี่ย
ทำไมพี่
เสียงดังน้ำเหี้ยเลย
อยู่ในตะโกนเฉยเลย
เออเหมือนมึงโกรธใครมาไอ้อยู่ตะโกนใส่พวกกูเฉยเลย
เป็นไร
ผมแบบผมแบบอยากให้มันเหมือนแบบขึงขังไงอารมณ์เหมือนนายกไง
โอ้เฮ้ย
อ๋อ
รอ
เออนะเอาล่ะนะก็ใครที่ทำได้ก็เอาไปพันหนึ่งแล้วกันนะใครที่ได้
เฮ้
เฮ้ย
ยเฮ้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 ย
เฮ้ เฮ้ย
เฮ้ยเสียม่อน
ไป
เฮ้ย
ว่ะ
ขึงขัง
เขามีตังค์จ่ายให้เราด้วยเหรอเนี่ย
โอ้ โอ้แน่นอน
มึงยังยืมกูอยู่เลย
ระดับเนี้ย <laughs> เฮ้ยพวกมึงอย่าพูดอย่างนั้นสิมาโจทย์แรกนะครับผมโจทย์แรกนะครับเป็นเกี่ยวกับสัตว์ใน Minecraft นะครับผม
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งไปดูดิเฮียเนี่ย
เฮ้ยอะไรยังไม่ทันกดดูเลย
เอ้ยอะไรอะไรมึงกูเห็นมึงคลิกคลิกอย่างเงี้ย
ห้ามห้ามกดดูนะห้ามกดดูนะ ห้ามกดดูนะไอ้นะ
โอ้โห
ก็คลิกต่อยต่อยเอง
สามสองหนึ่งไปกดคลิกกดคลิกพี่เว็บกดคนแรก
อ่ะกูอันนี้คือกูคน
อ่าอ่าอ่าปิ้ว
เอาเฮ้ยคอยบอน
สร้างใช่ไหม
อ้าว
ไม่ไม่อันนี้คือคนคนที่จะสร้างใช่ไหม
ใช่คนที่สร้างพี่กดเลย
ใช่ใช่ใช่
อ่ะกูกูกูสร้างคนแรกนะ
เออ
อ๋อ
อะไรวะ
ส่งส่งใบผมหน่อยส่ง
โอเ
เฮ้ย
ใบผมหน่อย
ค
ส่งใบมาส่งใบมา
เอาส่งไปไปมึงก็รู้ดิ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอเกมหมดเดี๋ยวกูจะได้สร้างอ่ะ
กูก็รู้เลยกูเป็นกรรมการเหี้ย
มหัศจรรย์มากพี่เฟรม
เอาเหรอเอากูต้องแข่งไก่ทาเบอ
เออพวกพี่ต้อง
ไม่
เออ
แข่งกันแต่คนนี้ก็คือกรรมการ
ใช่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 
อ๋อ
มา
เออแล้วเดี๋ยวเราก็จะผัดกันไปเรื่อยๆพี่
ได้ได้ได้
ใช่ครับ
ผมว่าผม
เฮ้ย
ผมผมสร้างได้แล้วพี่
เขาเอาบล็อกสีมาแล้ว
ไอ้ไอ้ไม่ต้องไปตัวอะไรเหลืองๆกันแน่เลย
อะไรวะ
แกะ
ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงใจเย็น
ปลาทองแน่เลยปลาทอง
ยัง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 
เฮ้ยอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับเดี๋ยวผมจะให้พวกคุณพูดทีละคนครับอย่าแย่งกันพูดครับนะ
เอายังเหรอ ครับ อ๋อโอเคครับโอเคครับ
เฮ้ยเอาใครเอาเอาเอางี้เอาเขียนไปเลยว่าให้ให้พิมพ์ดีกว่าเพราะถ้าพูดมันจะแย่ง
เออ
โอ
กันเนี่ย
ได้
ให้พิ
้
รอ
มพ์เอ่ออย่างเช่นว่าคำว่าเอ่อเดี๋ยวนะก็อดซิล่าอย่างเงี้ยอ่ะก็อดซิล่านะสมมติว่าก็อดซิล่าไหม
ได้ได้ เอาไป
เขียนไงวะ
เอ่อกูเขียนไม่ถูก
อืม
เอาไป
กูว่าเขียนก็อดซิล่าแบบนี้ได้ไหม
อ้าว
ก็เออนั่นแหละได้
ได้หมดแหละ
ได้ได้
ได้ได้ได้
กอด
ให้มัน
กูขอเขียนเป็น
ซีล่า
อ่านได้
กอดกอดซิล่าเลยถ้า
กอดซีล่าเลย
คือเอาง่ายๆนะคือขอแค่เราเขียนให้ให้พวกเรารู้ว่าเราสื่อถึงตัวอะไรก็พอแล้วเพราะว่า
โอ
ใช่ใช่
โอเคโอ้เคได้เลยได้เลย
หนึ่งเลยคือกูโง่ใช่คือกูกูเนี่ยโง่เออ
โอเคจัดไปสร้างเลยสร้างเลย
มา ม่อนเริ่มไปเลย
พร้อมแล้วเนี่ย
เอานะเริ่มเลย
พี่เฟรมผมเชื่อใจพี่พี่
เออ
พี่เห็นตัวเนี้ยพี่พี่จะรู้เลยเว้ยพี่มันคือตัวอะไรเว้ยพี่
เฮ้ย
อะไรวะน่ะ
คุ้นๆน่ะ
ไอพี่ตัวอะไรพี่ดูคิดดีๆคิดดีๆให้พิมพ์นะพี่พี่คิดดีๆพี่
พิมพ์นะครับพิมพ์นะครับ เฮ้ยไอ้ทำไอ้ทำแปะป้ายแล้วทำแปะป้ายแล้ว
คิดดีๆเดี๋ยว
นี่เลยใช่ไหมเอ้ย
ไม่ใช่ทำ
ดับเบิลยู ดี เจคือเฮียอะไรวะ
เอาไม่ใช่เหรอตัวอะไรวะเนี่ย
พี่เฟรมพี่
<laughs>
เออ
เฟรมพี่มองดีๆพี่พี่มองดีๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่ดีๆพี่ดีๆ
เฮ้ยสัตว์ สัตว์ใน Minecraft สัตว์ใน Minecraft
เฮ้ย
พี่พี่ดีๆพี่พี่มาดีๆดีๆ
เฮ้ย
เนี่ยเหรอ
เฮ้ย
เอ้ยใช
ก่อนเฮ้ย่เอากูพิมพ์ก่อนดิ
เดี๋ยว พี่เฟรมพิมพ์ก่อนปักเป้า
โอ้โหนี่ปลาปักเป้า
ไม่กูงงว่าปลาดาวมีใน Minecraft ด้วยเหรอวะ
เออ
เฮ้ยแบบว่าเมาอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ถ้ามึงทายว่าปลาดาวอ่ะเอออันนี้กูยังพอเข้าใจดีมึงไม่ทายว่าพระอาทิตย์แต่มึงจะ
โอ้โห
เวฟหนึ่งเฟรมหนึ่งนะทุกคน
เย้
อ๋อคนคนสร้างจะได้คะแนนด้วยเหรอ
ง่ายถ้าเกิด
ใช่
ใช่
อ๋
ใช่
ใช่
เพื่อนเดาถูกไงไทม์ศูนย์
อ
อืม
มาพี่เฟรม
เออมึงเนี่ยเดาช้า
เฮ้ย
ตามพี่เออ
เอาทำมึงมึงเลยมึงเลยกูให้ทำเดี๋ยวพี่พี่ให้ทำเดี๋ยวให้ทำ
พี
เฮ้ย
อยากเห็นนะ
่
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
อยากเห็นอยากเห็น เออทำก่อนเลยทำ
เออ โอ้โห
เอ้ยได้อะไรไทม์ส่งมาสิ
ไอ้ยมันโหด้วยว่ะ <laughs> มันน่าจะยากนะดู
เพื่ออะไรวะเนี่ย
โอ้โห
เพื่ออะไรเนี่ยฮะถามจริง
<laughs>
เร็ว let's go
ตัวนี้ป่ะตัวนี้ป่ะ
เอ้
เดี๋ยว
ย
ไม่อันนี้คือ
เอาไปสร้าง
เอ้
หมวดหมู่เลยนะ
ทำไปสร้าง
ย
อันนี้หมวดหมู่สัตว์ใน Minecraft คือแบบซอมบี้
เอ อ
monster เลยพวกนี้ที่ใน Minecraft
เดี๋ยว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 
เอาไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ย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 
เออ เออเออเอออย่างนี้
ไม่ได้ไม่ได้
อื้อ
เออตายเลย
โอ้ย ตาย
มึงเนี่ยเล่นอะมามาพี่อ่ะ
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ เอายังเอายัง
อะไรอะไรอะไร
เอาเลยนะ
รอ
เอาเลย
อ่า
สีขาว
เออเดี๋ยวนะ
สีขาว
มันเป็นอย่างเงี้ย
กู กูพิมพ์ดักไว้เลยได้ไหม
โอ้
ใจเย็นมึงใจเย็น
โห
อะไรวะเนี่ย หมาหมาสีขาวมาหมาแน่
ยีราฟ
ไม่ใช่วะ
ใช่เหรอ
ใช่ไหมม่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
มันยากกว่านั้นหน่อยนึงอ่ะมัน
หมา
โอ
ตัวตัวนี้ยากเลยตัว้ ชาวใบ้ที่ตัว
อ๋อ
เอ๊ะ
นี้ตัวนี้มันมี
แมวโอ้มึงไม่ต่างอะไรจากกูเลย
เอาเลย
อ่า
ลามะ ลามะ
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอหาขนแกะอันนี้หน่อย
ทำใบ้ทำใบ้
ล้อล้อ ไอตัวล้อ
ขี่ได้ขี่ได้ขี่ได้
อ่าอัปปะก้า
<laughs> ขี่ได้อ่ะขี่ได้อ่ะ
ฉลามอ่ะ
อังปะก้า
ใช่ไม่ใช
ตัวอะไรวะ
่
ขี่ได้ตายไปแล้ว
ขี่ได้ตายไปแล้วเหรออ่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยใช่ป่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่เฟรมถูกพี่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย โอ้เฮ้ยมึง
พี่เฟรมถูกว่ะสุดยอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอคัดค้านกูขอคัดค้านการสร้างของไอ้ไทม์ มาโครงกระดูกมันพองมีหางเหรอ
เอาไม่เบียววะไม่รู้อ่ะ
มันไม่มีหาง
ถ้าถ้าไม่เกี่ยวกับไอ้ไมค์ครับนี่กูนึกว่าไดโนเสาร์คอยาวเนี่ย
โอ้ ม้าโครงกระดูกมันไม่มีหาง
ไม่รู้อ่ะจะสร้างไงอ่ะพื้นที่มันเล็กอ่ะเออ
โอ้ แล้วกู
เฮ้ย
พื้นที่อย่างเล็ก
มัน
แล้ว
เลยบ้า
ใบ้ไงมันใบ้ให้ไงเป็นแบบนี่ไง
ไปครับ
เออ
ม้าอะไรอย่างเงี้ย
เว็บหนึ่งเฟรมที่สองคะแนนแล้วนะครับตอนนี้
โอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
โอ้การสร้างเขานี่
เฮ้ยพี่เฟรมจะเยอะสุดว่ะ
พี่เฟลพี่เฟลจัดไปพี่จัดไปแล้วต้องเอาชนะไอ้
เออ
พี่เฟรม
ไทม์ให้ได้
เอ้ยมามาพี่เอาไปพี่เอาไป
อ้าวหมดหมด
เอากดไม่ได้
หมดหมดหมด
หมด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 
เอาเอาไปเลยไปเลย
ไปพี่ไปสร้างเลยพี่ไปสร้างเลยไปสร้างเลยไป
เกม
กู
สร้างเลย
หมดเกมหมดเกมหมดเกมหมดดิเกม
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เกมหมดก่อนเกมหมด
หมดเกมหมด
เฟรมไม่รู้เหรอตัวอะไร
โอ้เมื่อกี้ไอ้เหี้ยกูคิดไปไกลเลยไอ้เหี้ยตัวสีขาวเนี่ยมึงนี่ไม่มีการสร้างที่เป็น
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ศิลปะเลยทำ
เออควรทำยังไงดีวะเนี่ยตัวตัวเนี้ยมันคือตัวอะไร
ไหนไหนไหนพี่ไหนไหนไหน
พี่เฟรมไม่รู้จักตัวนี้เหรอ
สร้างเลยพี่สร้าง
ไหนไหน
เออเออเดี๋ยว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 
เลย
เปิด Google พี่เปิด
เอาบล็อกก่อน
Google Google
เฮ้ยสีเทาด้วย
เอ อต้องหนีดิวะสร้างเออ
เออ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อ่า
ยังยังยัง
อ่า
อะไรวะเนี่ย
อ่า
อะไรอ่ะ
<laughs> สร้างเลยวะ
นี่วะแมลงสาบง่าม
ใช่ถูกต้องครับผมแมลงสาบเลย
เฮ้ยไอสัตว์กูยังไม่สร้าง กูยังไม่สร้างเลย
โอ้โหโอ้อัจฉริยะ
กูยังไม่สร้างเลย
ไม่ไม่มึง
อัจฉริยะ
เดี๋ยว
มึงมึง
ฮะ
เอาตรงๆนะม่อน
ว่า
พี่ไม่ได้ฉลาดเลยพี่เฟรมแม่งสร้างอย่างเหมือนเมื่อกี้
ใช่เหรอ
มึงอะทำอะไรโอ
โอ้โห้
เอางี้เอางี้เอางี้ตัวถัดไปให้สร้างเสร็จก่อนค่อยพูดโอเคปะ ไม่ได้โชว์ฝีมือเลยเนี่ยสีดำยังไม่ลงเลยเนี่ย
ให้ตาย
โอ้ยเมื่อกี้
ต่อไปนะครับผม
เอออะ
ต่อไปนะครับ หมวดหมวดนี้เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังใน
โอ้โห
ในทั่วโลก
เยอรมันเอ้ยไม่ใช่
โอ้โห
อ้าวแล้วจะสร้างไงวะเนี่ยแล้วจะสร้างไงวะเนี่ยกระดาน
สร้างเป็นธง
อะ
มีแค่นี้
สร้างสร้างเป็นธงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้ตาย
โอ
ใส่เข้ามาใส่เข้ามาเฮ้ย
แล้ว
้
มันต้องมีอะไรเกี่ยวกับธงแน่นอน
มา เว็บกด
เออเออ
อ่ะเอาไปไปไหนวะ
ขอโทษเอาไปเอาไปเอาไป
มึงไปไกลอย่างมึงไอ้นี่ดิ
โอเค
เออ
อะไรครับเอาส่งให้หน่อยส่งให้หน่อย
เดี๋ยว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  ไอ้เหี้ยมันจะมีใครรู้จักมั้ยเนี่ย อ่าโอเคโอเค
ที่ไหนวะเนี่ย
มามามา กูสร้างกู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 พวกมึงพวกมึงจำหัวข้อไว้ดีๆนะเว้ย
ได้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 
อ่ามึงจำหัวเอาหัวข้อไว้ดีเดี๋ยวกูจะสร้างแบบเอาแบบมันเหมือนเลยนะมันเหมือนเลยนะ
โอ้
เออเออเออ
โอเค
เออมันเหมือนเลยมันเหมือนเลยอ่ามา <laughs> ไม่ใช่ปักเป้านะไม่ใช่ปักเป้านะ
ยังยังยังใจเย็นใจเย็น
ปัก
ไม่ใช่
ใจเย็น
ปักเป้า
ประเทศ
ให้มันสร้าง
ไปแล้วนะ
ไม่ใช่ประเทศ
เสร็จก่อน
อ้าว
เดี๋ยวมัน
ไม่ใช่ประเทศ
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้โชว์ฝีมือ
ไม่ใช่ประเทศแต่เป็นแบบเหมือนสิ่งสำคัญของประเทศนั่นน่ะ
สิ่งสำคัญด้วยนะ
เออสิ่งสำคัญของประเทศอ่า
เหลืองเหลือง
อะไรวะเนี่ยไข่ดาวแน่ๆเลย
แลนด์มาร์คแลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไข่ดาว
รอดูไปก่อนพี่เฟรมพี่เฟรม
เป็นที่ท่องเที่ยวครับผม
เฮ้ย ถามถามมึงเอาให้ได้นะรอบเนี้ยมึงเอาให้ได้นะ
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิกูก็งงกูเหมือนกันเออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เออ
เอายังเอา
เนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ยังเอายัง เอายัง
เออ
เออ
มันอยู่ประเทศอะไรพี่อยู่ประเทศอะไรใส่ธงมาด้วยใส่ธงมาด้วยเขาจะได้รู้
ส สถานที่สำคัญขอแค่สถานที่สำคัญว่ามึงเป็นแบบเนี้ย
เอาละ เออ
สถานที่สำคัญเป็นแบบอย่างเงี้ยทุกคนมึงดูสิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนึง
นี่เหรอหรืออะไร
เป็นสถานที่
เนี่ยนี่ป่ะ
เกือบแล้วพี่แฟบอีกนิดนึง
เออ
ชื่อเอาชื่อเอาชื่อเอาชื่อ
มันจะมีใครรู้จักว่าม่อนไอ้เหี้ยบ้าเปล่า
ชื่อประเทศเหรอ
ไอ้ม่อน
ชื่อประเทศเหรอ
ไม่ชื่อชื่อหอนาฬิกาได้ชื่ออะไร
โอ้ยเหี้ยใครจะรู้
เออเออ
ม่อนม่อน
อะไรวะเนี่ย
ม่อน
เอางี้เอางี้
ม่อนกูยังไม่รู้จักเลยไอ้เหี้ย
เอาพี่ ใช่เหรออ่ะ
หอนาฬิกา
โอ้โหโทษแล้วกันเอาแค่
เดี๋ยว
เอ
อะไรวะ
อ
เอาแค่นี้แล้วกันเอาแค่เอาแค่หอนาฬิกาพอพี่เฟรมชนะ
อะไรอะ เออพี่เฟลถูกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว มันคือที่ไหนมึงเอามึงพูดมาเลย
เออ
ไม่มึงมึงเห็นหอนาฬิกา
หอ นี่พี่ หอนาฬิกาบิ๊กเบน
โอ้โห
โอ้โห กูเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรก
ใครจะรู้จักไอ้เหี้ยขนาดกูยังไม่รู้จักเลยไอ้มอน
โอ้ โห
ขอโทษพี่
ตายแล
ไอ้เหี้ยมึง้รู้ว่ากูเห็นคำว่าหอนาฬิกากูก็สร้างแม่งแค่นาฬิกา
ว
<chuckles>
<laughs>
เออ
เฮ้ยมันให้คะแนนกูเลยไม่ไม่
เนี่ย
โอ้โห
เออโทษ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 ลืม
ไม่ไม่ไม่ทำคะแนนมันต้องมีอะไรด้วย อะไรมันต้องมันต้องมีอย่างนี้ด้วย
มา
หอนาฬิกา
ลบสิบสองถาม
มันต้องลบคะแนนในสิบสองไทม์ด้วย
เฮ้ยอุบัติเหตุพี่อุบัติเหตุ
มึงเนี่ยนะ
เออไอ้ไอ้ไทม์ไทม์ต่อไปไทม์
อะไรวะ
เอ้ยโทษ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 
ตาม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 
เฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรอะไรทำอะไรเนี่ยทำอะไร
มายัง
แก้
<laughs>
แก้ก่อนครับเผื่อคนไม่รู้กัน
โอ้โห
อ๋อเออมึงควรแก้ดิ
มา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 
มึงให้อะไรกูเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย
ถามกด
เอายังเอายังกดเลยนะเอา
เออ
เอาดิถามเอาไป
อะไรกันเนี่ย ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไร
เฮ้ย
โอ้ย
ง่ายหรือยาก
ทำไงวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะขอดูกูก่อน
เอามึงเอ้ย ดู Google ก่อนด้วยไอ้เหี้ยยาก
ดู Google ด้วย ขนาดมึงดูด้วยไอ้คนทำยังดู
โอ้ย
Google อ่ะแล้ว
ที่จะอะไร
ไม่พี่
คนที่เนี่ย
เนี่ย
คือ
อะไรเนี่ย
คืออันอัน อันเนี้ยทุกคนรู้กันหมดเว้ยทุกคนทั่วประเทศรู้รู้กันหมดว่า
อ๋อ
อะไรวะเนี่ย
ทุกคนทั่วประเทศรู้กันหมดอันนี้คืออะไรเว้ย
ใช่หรอ
สร้างยังไงวะโอ้
แต่แค่แต่แต่แค่มันสร้างยาก
โห
ไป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 มึงมึง
เออ
สร้างคล้ายก็ได้ทำ
ต้องจัดแล้ว
เออได้
คล้าย
คือคือมึงต้องจัดแล้วมึงมึงต้องจัดแล้ว
เลยพี่ได้เลยนี่นี่นี่แป๊บนึงนะขอหาอิฐก่อน
อิดเหรอ
เฮ้ยอิดว่ะ
อิฐอยู่ไหนวะอิฐอิฐเออเอออิฐอิฐ
เฮ้ยอิดว่ะ เออเดี๋ยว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 
เออ
อะไรวะ อะไรเฮ้ยได้แต่ชื่อ
ถูกปะถูกปะ
ไอสัตว์คิดเหมือนกูเลย
เก่งมาก ยังไม่ทันสร้างโอ้โหสุดยอดเลยอัจฉริยะโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูใส่หอหีบไปทำไม
โห เออสุดยอดเลย
เออคิดเหมือนกูเลยกูกำลังจะพิมพ์กำแพงเมือง
เออกำแพงเมืองจีน
เรียบร้อยพี่พี่โอ้โหสุดยอดมากเลยพี่โอ้
จีนเลย
โอ้
ยแค่แค่กระดาษเปล่าเราก็สื่อใจกันได้เออสุดยอดสุดยอด
จำได้เนี่ย
ไอ้เหี้ยทำไมกูเก่งจังวะ
หาอิฐก่อน โอ้โหแค่เนี้ยใบแค่เนี้ยยังไม่สร้างอ่ะ
หาอิฐก่อนกูรู้เลยกูรู้เลยโอ
เบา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 
เอ้ยอัน้ต่ออันต่อไปนะครับผมเป็นง่ายมากเลยนะครับคุณเฟรมครับ
เออ ง่ายมากอ่ะมึงง่ายอีกแกไอ้
อะไร
เอาไปเลย
เหี้ยว่าประชาธิปไตย
วะง่ายอะเนี่ย
ง่ายของมึงเดี๋ยวนะ
ชัวร์เลยเนี่ย
ง่ายจริงว่า
เฮ้ย
อะไรวะ
ง่ายจริงว่า
โอเคโอเค
อะไรวะ
เอ้ยโอเคว่ะ
เออโอเคอะไรไม่รู้
มีใบไหมนะมีใบ บอกเลยอย่าง
มีใบไหมเออเออ
ไม่มีไม่มีไม่พูดไม่พูดเดี๋ยวไม่ได้
โอ้
เออ
สร้าง
ตายแล้ว
เออกูกูจะตอบเลย
เอาเอาไม่ได้
เอ้า
ไม่ได้
เอ้าเอ้าเอ้า
เอาเดี๋ยว
เออทะเลทะเล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ทำตอบถูก
มึงใจเย็นดิใจเย็นดิ
เอาถูกป่ะ
ถูกกันเลย
ถูก
เอาถูกด้วยเหรอ
มึงยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทรายอะเห็นทราย
เดี๋ยว กูขอคัดค้าน
ว่าพี่
มันเป็นสิ่งสำคัญตรงไหนเนี่ยทะเลเนี่ยมันมีทุกประเทศเลย
เออเสือทรายอะ
ไม่ก็เป็นทะเลปกติไงมันหอนาฬิกาพี่แบบถ้าเกิดบอกสถานที่พี่จะไม่รู้ไงผมก็เลยแบบเอาเป็นทะเลแล้วกัน
โอ
เออเออ้ เห็นว่าผมเห็นทรายปุ๊บผมรู้เลยทะเล
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเป็นไงล่ะเป็นไงคนมันเก่งไงคนมันเก่งเนี่ยแค่แบบสื่อสารเฉยๆก็รู้แล้ว
ทรายลวกก็รู้แล้วอ่ะทรายลวกก็รู้แล้ว
เฮ้ย
ไม่เว้ยไม่เว้ยไอ้ไอ้คนทำโจทย์อะมันโง่เว้ย แค่นั้นเลยแค่นั้น
เออคุณอย่าพูดอย่างงี้คุณทำโจทย์สิครับนะแม่ไอ้ต่อไปนะครับหมวดหมู่ต่อไปเป็นหมวดหมู่ที่มันน่าไม่น่ายากแล้วเพราะเป็นหมวดหมู่อาหารนะครับผม
โอ
อ่
้
อาหารละเฮ้
า
สร้างไงวะเนี่ยตายแล้ว
อเซียนเลยอาหารเนี่ย
มาพี่เวฟกดคนแรกเลยหมวดหมู่อาหาร
อื้อหือขนมจีน
อะไรวะเนี่ย แฮมเบอร์เกอร์ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
โอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
้
อ่าเดี๋ยวนะ
สร้างก่อนสร้างก่อนอย่าเพิ่งพูด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว อ๋อ โอเคโอเค
อะไรวะเนี่ยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูกูหาก่อนพวกพวกมึงจินตนาการสูงๆนะพวกมึงพวกมึงจินตนาการสูงๆนะ
โอเค
จินตนาการสูงสูงด้วยเหรออะไรวะเนี่ย
กู กูขอหาบล็อกไปหนึ่งเพราะว่าบล็อกอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะหายากนะทุกคนผมต้องหา
โอ้บล็อก
เออ
บล็อกก่อน
หายากด้วย
เออบล็อกบล็อกมันมันต้องมีบล็อกในการทำอ่ะอ่าเงี้ย
น่าหายาก
โอ้โหหายาก
เงี้ยเงี้ย กูกูกูเดี๋ยวนะ
เออ
เออบล็อกเอออยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นกันต่อก็ได้เดี๋ยว
ทำไมวะ
โอเคไปไป
กูหาบล็อกก่อน ยังยังยัง ยังยังยัง เฮ้ยมันไม่เจอบล็อกที่กูต้องการหรอม่อน
เฮ้ยเอาคล้ายๆก็ได้เว็บ
คล้ายๆหรอ
คล้ายๆสีเดียวกัน
พวกพี่พวกพี่จะไม่ได้อะเด็
เอ้ยดูถูกว่ะ
ใช่เหรอวะ
ใช่หรอ
อะไรวะเนี่ยอ้าวสีแดงแล้ววะ
แดงๆเชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฟรนช์ฟรายยังยังยังไม่ใช่ไม่ใช่
เอายังเหรอยังเหรอ ยังเหรอวะ
แดงๆ
อะไรเนี่ย ฮะ เอาเอาตาย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาตายตายเอา
เดี๋ยว
เอ้า
เอาเอาเน่าเนี่ยเน่า
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เน่า
เน่า
เดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่ได้เสิร์ฟเลยมึงบูดแล้ว
เหี้ย
เอออันนี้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 ไม่มีบูดอันนี้
เออแดงแดง
เออ
ไม่มีบูด
แดงแดง
แซนด์วิชเหรอ
อันนี้อันนี้ไม่ไม่มีบูด
เฮ้ย
เด้
เวฟถูกไหมแซนด์วิชถูกไหมถูกไหม
เด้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 
อะไรวะ
เวฟตอบดิ
อาเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรพี่เฟรมพวกมึงต้องเอา
อะไรวะเนี่ย่
เออ
ชื่อไอ้เต็มมันไม่ได้ยากเลยเว้ยอันเนี้ยอันนี้คืออะไร
ฮอทดอกเหรอ
เอ้ยเกือบเกือบ
ใช่
อะไรอ่ะ
เกือบเกือบเกือบ
อะไรวะ
พวกมึงแค่ฟิวชั่นพวกมึงแค่ฟิวชั่น
เออ ขนมปังฮอทดอกป่ะ
เอ้ยเอ้ยใช่ใช่แต่มึงใช้แค่แค่ใช้คำไม่ถูกแค่มึงใช้คำไม่ถูก
ไงวะ
ไม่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 ใช่อย่าง
เออ เออ
นี่เหรอนี่เหรอ
นี้ ไม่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 
เฮ้ยอะไรวะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ไอ้ทาม
อะไร
เออ
เกือบถูกแล้วไอ้ทามเกือบถูกแต่คำหลังมันไม่ใช่
อ่ะ
เออ
ไอ้คำหลังไอ้ทามไม่ใช่ อันเนี้ยอันเนี้ยมันคืออะไรแดงๆอ่ะอันนี้มันคืออะไร
เอามันก็ฮอทดอกไง
ไอ้เฟรม
นี่เหรอ
ขนมปังเบคอนเหรอ
เออใช
เฮ้ยโอ้โห
่
ไส้กรอกไอ้ยะ
กูคิดไม่ออก
โอ้โห
มึงรู้ว่ามึงรู้ว่าตอนแรกกูว่าจะกูจะสร้างอะไร
อะไรวะ
เออ
เออไม่ไม่ตอนตอนแรกกูว่ากูจะสร้างแบบเนี้ยเออตอนแรกตอนแรกกูว่ากูจะสร้างแบบนี้เว้ย
อะไรวะไหนไหน ฮะ อ๋อแล้วก็สีแดงอะนะ
เดี๋ยว ไม่ไม่เดี๋ยวกูจะสร้างอย่างนี้
เออ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยนี่มันขนมปังปลาคินด้วยเหรอ
ตอน เดี๋ยวกูว่ากูจะสร้างอย่างนี้นะตอนแรกเอ้ยได้หนึ่งคะแนนมันต้องอย่างนี้
เฮ้ย
เอ
ดิถามมาโต
อสุดยอดสุดยอดอ่ะ
มา
อย่าให้
เออ
มันคิดไม่ออกมันคิดไม่ออก
โง่ไอ้ควาย
มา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 
คำถามจะเริ่มยากขึ้นนะทุกคน
เมื่อกี้กูจะสร้างไส้กรอกอีสานที่พี่เฟรมตอนนั้น
อ่ายังอ่ะยัง
ครับกดดิ
ไส้กรอกอีสาน
ฮะ
เฮ้ย
ฮึ
เฮ้ยคะแนนเท่าไหร่เนี่ย
อะไรเนี่ยโอ้โห
ไอ้ม่อนคะแนนคะแนนเฮ้ยกูจะเก็บกูจะเก็บม่อน
มี
ครับครับ
ม่อนคะแนนคะแนน
เพื่ออะไรวะเนี่ยฮะ
คะแนนคะแนน
ถามจริงมีทำไม
ไงให้แล้วพี่ ให้แล้วให้แล้วให้แล้วไง
อ๋อ
โอ
โอเค้โอเค
มีทำไม
ของทำ ของทำจะยากนะครับ
โอ้
ไอ้ทำจะยากเหรอ
ยากเลย
เออ โคตรยากเลยเพื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะเออ
ไหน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 
บอกแค่เนี้ย
ยังยังยังเคเอฟ
<laughs> ยากเหรอ
ซี เหรอ
โอ้โห
เค เอฟ ซี
เอ้ยเกือบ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 เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องแมคโดนัลล์แล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมันจะเอาสีอะไรดีวะเนี่ย
คนจน
มันมีอะไรอีกปะวะ
อ่า
เอ่อ
ไม่พี่มันมันมี
อะ
อะไร
subset ย่อยเว้ยมันมีหมวดหมู่ย่อยมากกว่านั้นอีก
เซ็ตย่อย โอ้โหอ๋อเป็นชื่ออาหารเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แบบนี้เหรอแบบนี้ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
กลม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 
กลมๆมาแล้วบอกพี่เฟรม
กลมกลมๆเอาเดี๋ยวกลม
ดูดู skill การสร้างของไอ้โง่นี่นะ มึงรอดูนะ
กลมกลม
ชาตินี้มึงก็ไม่รู้หรอกมันคือเหี้ยอะไร
เฮ้ย กลมแดงแดง
อะไรวะเนี่ย มีแดงๆ
พิซซ่าเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
พิซซ่า เดี๋ยวนะ
พิซซ่า
พิซซ่ายังไม่ใช่อีก
เออ
เออ
ไปทำดิ
ใบไหมใบไหม
ไปเลย
เออ
มันยากไปไม่เลย
มันเหลืองเหลืองอ่ะไอมันไม่มีเหลืองเหลืองอ่ะเออไม่มีเหลืองเหลืองอ่ะ
พิซซ่าตลาดนัด
พิ
ไม่มีเหลืองเหลือง
พิซซ่าปลอม ตลาดนัด
ไม่ใช่พิซซ่าถูกแล้วแต่มันไม่มีเหลืองเหลืองพี่มันไม่มีไอ้เหลืองเหลืองหน้าพิซซ่าในหน้าพิซซ่าไม่มีเหลืองเหลือง
เอ่อพิซซ่า
พิซซ่ากลับด้าน
ไม่ใช่เว้ย
อะไรวะพิซซ่าหน้าอะไรวะ
ไม่มีเหลืองเหลืองอ่ะพี่
พิซซ่าหน้าหก
ผลไม้อ่ะผลไม้ไม่มีเหลืองเหลืองผลไม้
เอ
เอ่อ
อ
พิซซ่าฮาวายเอียน
ไม่อันนั้นมันมีไหมน่ะ
เอ่อ
มันไม่มี
พิซซ่า
พิซซ่าอ่าคาโบนา
พี่ มันไม่มี
พิซซ่าทะเล
ร่าไม่รู้พิซซ่าอะไรไม่รู้
อ่านี่นี่ฟังผมก่อนนะ
ฮะ
มันเป็นพิซซ่าที่มันไม่มีไอ ไอผลไม้สีเหลืองเหลืองอ่ะเออ
ถามถาม ทั้งชีวิตนี้กูสั่งเป็นแบบเดียว
พิซซ่า
แล้วกูรู้ชื่ออยู่อันเดียวมึงให้กูเรียกอะไรวะ
มันมัน
เออ
มันไม่ใช่ชื่อพี่ไม่ใช่ชื่อ
ผลไม้อ่ะพี่
มันไม่ใช่ชื่อพี่
ผลไม้พี่ผลไม้
อ๋ออันนี้เป็นผลไม้เหรอ
พี่ไม่ไม่มันเป็นพิซซ่าแต่พี่ต้องบอก
เออมันมีผลไม้มัน
พิซซ่าพิซซ่า
ใช่มันมีพิซมันเป็นพิซซ่าแต่มันไม่มีผลไม้อันนั้น
พิซซ่าหน้าแอปเปิ้ล พิซซ่าหน้าแอปเปิ้ล
มันไม่มีผลไม้อันนั้นพี่
สับปะรดใช่ปะ
เอออะไรอะไรอะไร
ไม่รู้
พิซซ่าสับปะรด
พิซซ่าอะไรพี่พิซซ่า
หน้าชีส
ไม่ เกือบแล้วพี่เมื่อกี้
อ้าวพิซซ่า
ไม่มีพี่ไม่มี
พิซซ่าเหรอพิซซ่าเฮียเหรอวะกู
พี่เฟรมเมื่อกี้
พิซซ่าไร้หน้า
เมื่อกี้พี่เฟรมพูดถูกแล้วสับอะไรสับอะไรนะ
พิซซ่าหน้าต้มยำ
ไอ
มันไม่ใช่หน้าโว้ย
พิซซ่าไม่มีอะไรพี่พิซซ่าไม่มีอะไรพี่เฟรมพูดถูกแล้ว
เออ พิซซ่าไม่มีสับปะรด
ไอ้ไม่ถูกอ่ะ
อะไร โอ้โห
เฮ้ยใช่เหรอ
เออ
เออ
เดี๋ยวนะมันมันคืออะไร
ไอ้เหี้ย
ก็คือมันคือพิซซ่าที่ไม่มีสับปะรด <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไรวะ
ว่าด้วย
ก็บอกแล้วว่าเพื่ออะไรวะ
พิซซ่าที่ไม่มีสับปะรด
เออ
กูไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์ พ้องตายไอ้เหี้ยใครใครจะไปตอบมึงมึงได้วะไอ้เหี้ยเอ้ย
แทนที่ แทนที่จะให้ใบหน้าพิซซ่าไอ้พิซซ่าไม่มีสับปะรด
ไอ้เหี้ย มึงบ้าเนี่ยเดี๋ยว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 มาดิมาดิเอาทั่งไหมกูดิเอาทั่งไหมกูดิเอาทั่งมาดิอ่ะไอ้มอนมึงอยู่ไหนไอ้มอน
โอ้
ได้พี่
เออ อ่า นี่นะนี่นะ นี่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 มึงต้องเอ่อสำหรับมึงนี่เอ่อเอาไปเลยดิเอ่อ เอ่อ เอ่อ อ่ะ อ่ะมึงไปทำให้เขาดูดิอ่ะอันนี้อันนี้ถือซะว่ากูพิมพ์ไม่ผมผมพิมพ์ไม่ถูกแล้วทุกคนผมผมโง่ภาษาไทยมาก
เออโอเค
เออ
อะไรวะไหนทำดิ
อ่ะ มึงทำให้เขาดูดิมึงทำให้เขาดูมึงสร้างถ้าเขาถ่ายไม่ถูกกูตบให้ฟันร่วงเลยบอล
ได้พี่ ได้
ไอ้เหี้ยมึงต้องให้เขาตอบคำกูเป๊ะนะ
ได้
เหมือนกับเมื่อกี้ได้มอน
เร็ว ๆ
เออเอา
เฮ้ย
โอ้
อะไรอะไร
เหล็กมันเหล็ก
สีเหล็กว่ะเหล็กว่ะ
ไอ้เหล็กมาแล้วเนี่ยเหล็กมาแล้ว
เหล็กเอ้ยมีเหล็กด้วยว่ะ
เหล็กมาแล้ววะ
เอ้ยเหล็กมาแล้วเนี่ยมันอาจจะสร้างมันอาจ
อะไรวะเนี่ย
เหล็กสี่เหลี่ยม
จะสร้างเอ่อถ้วยก็ได้ถ้วยใส่ซีเรียล
ซีเรียลเค
เออมันอาจจะเป็น
ใช่เหรอ
ถ้วยใส่ซีเรียลก็ได้อ่ะเอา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 ดูดิมึงกูยัง
เค น้ำซุปชัด
เอออันนี้อันนี้ใส่ขี้เข้าไปแล้วเนี่ยเห็นปะ
อะไรวะเนี่ย
ขี้ขี้เอามาจากแพมเพิร์สเด็ก
สีเหลืองใช่ อะไรเนี่ย
ๆเฮ้ยกูถ่ายได้ละมาม่าแล้วต้มยำ
อะไรอะไร ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ห่างกันเยอะห่างกันเยอะห่างกันเยอะ
เฮ้ยมีทองด้วยอ่ะ
เอออะไรวะ
มีทองด้วยอ่ะอะไรวะ
<unintelligible>
เฮ้ย อะไรวะ
เออไอ้ดูดีๆดูดีๆมึงดูดีๆดูดีๆดูดีๆดูดี
เออ
อะไรอะไรอะไร
มีแดงแดง
แดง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 
ฮะ
เป็นไฟ
แดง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 อ่าเป็นไฟเป็นไฟมาแล้วคำแรกเป็นไฟ
เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเป็นไฟ
เฟรนช์ฟราย
เออ
เฟรนช์ฟรายทอดน้ำมัน
อ่าเป็นไฟมาแล้ว เป็นไฟทอดมายังไม่ใช่ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย
อ่ะยังเหรอเออตกใจหมดเลย
ยังยังยัง
ไม่ใช่เลยไม่ใช่
ดิไม่ใช่
เป็นไฟกำลังจะทอด
เลย โอ้ยเป็นไฟกำลังจะทอดว่ะไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ถูกกับคำที่กูเขียน
เฟรนช์ฟรายทอดหม้อไร้น้ำมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นไฟที่ทอดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฟรนช์ฟรายแมคโดนัลล์
ไม่ใช่
อะไรวะเนี่ย
เป็น อะไรวะกูพูดไม่ออกคืออะไรวะเนี่ย
มึงมึงเอาใบมาดิดิกูลืมกูลืมหมดกูลืม
ไม่รู้
กูเขียนอะไรไปวะ
ดูแต่คนคนคิดอย่างลืมอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 เอามึงดูซ่าเนี่ย
เฟรนช์ฟรายอะไรวะเนี่ย
นี่ดินี่
เฟรนช์ฟรายที่ห่อแล้ว
ว่าไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นไฟเ
ไม่ใช่เหรอเนี่ย
นี่ดิมึง
ป็นไฟที่กำลัง
มึงดูมึง
กำลังจะลงไปทอด
เอ้ยเกือบอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เฟรนช์ฟรายร่วงลงไปที่สัตว์
ไม่ใช่โอ้อันนี้ห่างเริ่มห่างแล้วอันนี้ไม่ไม่ใช่ละเริ่มห่างแล้ว
เอา เหรอ
เออเป็นไฟที่ทอดเสร็จแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบแบบก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นพี่เขาเรียกว่าอะไร
ใช่กันเนี่ย
เป็นไฟทอด
เฟรนช์ฟรายยังไม่ทอด
เออใช่มันคือเป็นไฟไม่ทอด
โอ้โห
อ้าวถูกเฉยเลยกูอะไรเนี่ยกูเนี่ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
มึงเห็นไหมม่อนมันยากไอ้ควายพิซซ่าไม่มีหน้ามะ
เฮ้ย
ไม่มีสับปะรดหาอะไรมึงเนี่ย
พี่เฟล ผมถูกเฉยเลยว่ะ
เราไม่ถูกคุย
อะไรวะเนี่ย
อะไรคืออะไรเนี่ยไอ้ไฟ
นะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยพี่เฟรมพี่เฟรมพี่เฟรม
เฮ้ย เอาสุดท้ายดีกว่าพี่ให้พี่เฟรมซ่าดีกว่าไหม
อ่าสุดท้ายพี่เฟรมซ่า
เออ
เอา
พี่เฟรมซ่า
กูว่าเลยเว้ย
ไปพี่เฟรม
อะไรเมื่อกี้ไม่ได้คะแนนเหรอ
ไม่ไม่อันนี้อันนี้กูเอามาบังคับไอไอเวนนี่ไง
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยนะกูมารายการถูกอ่ะ <laughs> มารายการถูก
อะไรวะเนี่ยอ๋อ
อ่าไหนไหนไหน
อ๋อแป๊บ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 
อะไรวะ
ไหนวะไหนวะ
เออ
ดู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 
เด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 
กะเพรากะเพรา
ยังยังยัง
อย่าง
ยังยังเออ
ข้าวข้าวต้องมีข้าว
ข้าวผัด
เฮ้ยต้องไปนี่ดิไอ
แน่นอนข้าว อ้าว
หาสีเดียแป๊บนึงเออเด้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 
เฮ้ยมอนมึงให้เขาสร้างอะไรอะ
เฮ้ย
เออ
เออ
สีสีน้ำตาลเหรอ
ดูดิดูดิ
สเต็ก
ยัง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 
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรวะเนี่ย
ชิทำอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ขนมปังขนมปัง
ยัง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 
อ่ะยัง
ไม่ใช่วะไม่ใช่วะ
อะไรวะ
เออ
เอาคืน
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ยัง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 
ช็อกโกแลต
ยังยังยัง
ยังยัง
อ้าวยังเหรอ
ยังยังยัง
เอ
คุกกี้อ่ะคุกกี้คุกกี้
อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เค้กเค้ก เค้ก
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะจุดจ่อยกันแล้วน่ะ
กูกูกูว่ากูสร้างผิดว่ะ
ตุ๊ปลา ตุ๊ปลา
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
ทำไมพี่หมวดอาหารหมวดหมู่อาหารหมวดหมู่
ไม่ใช่
อ๋อมวลหมู่
อาหาร
อะไรวะ
อาหารเหรอ
อะไรมันกึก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 ตรงนั้นวะ
เอ่อเค้กล้ม
เออ
กูจำเป็นไงดีวะบอล
เค้กล้มเอียงไปทางซ้าย
ยัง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 
เหมือนมีลูก เหมือนมีเหมือนมี
ไม่พี่อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายคำอันเดียวเลยไม่มีไม่มีไม่มีตัวเสริม
ดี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 
กาแฟ
อะไรวะน่ะ
ดีดี
กาแฟ
ไอศกรีม
ไม่ใช่
เอ้า
อ่า คือ
เค้ก
เค้กพูดไปแล้ว
เอ้า
เออ
อะไรวะ
บอลบอลลบให้กูได้ไหม
อะไรวะเนี่ย
เออเอาไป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 เออ
อะไรวะ
คงคิดคิดน้อยเกินไป
อะไรวะ
เออเด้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 
พวกมึงคิดว่ากูฉลาดขนาดนั้นเลยเหรอ
ชาเหรอชา
เด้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 เออ
ไม่โกโก้โกโก้
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เด้เด้เด้
อืม
อ่ะ
เออนี่นี่มีขาวข้างล่างมีขาวข้างล่าง
เอ่อโอวัลตินโอวัลติน
ฮะขาวข้างล่าง
ขาวข้างล่างเออขาวขาวข้างล่าง
ขาวๆข้างล่างเฮียอะไรวะชาไข่มุก
เออไม่ใช่
โอ้ยไข่มุกดำพี่
ไม่ใช่ปุ๊บ เด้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 
เอ่อ
อะไรวะ
เด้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 เออแล้วก็จะมีนี่ไม่ได้ปุ๊บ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 เด้
นมปั่น
ฮะ
เด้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 
อะไรวะน่ะ
เด้เด้เด้
อ่า มันคือเฮีย
อะไรอ่ะโกโก้คัน
เด้เด้เอ้ยเอ้ยกำลังจะใช่ทางกำลังจะใช่กำลังไปถูกทาง
ซีเรียล
เฮ้ยแบบถูก
โอ้โหโอ้โห
เราเราเรา
โกโก้คันกับซีเรียลมันมันมันต่างกันตรงไหนเนี่ยไอ้คนตั้งเนี่ย
กูเกลียดมัน ไม่ ไม่ไม่ถ้าถ้าเป็นกูด้วยบอลบอลบอล
ไอ้บ้า ขี้
ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าจะพูดถึงซีเรียลด้วยไอ้เนี่ย
เออ ปลุกปลุก
เป็นกูกูจะปลูกข้าวแล้วทีทีจุดม่อนจริงๆ
ต้องกันเป็นโกโก้คันอ่ะ
เออว่ะ
ไอ้เหี้ย
คิดไม่ออก
อันนี้อะไรวะเนี่ย กูยังดูไม่ออกเลยโอ้โห
เดี๋ยว เออ
ตอนแรกก็จะสร้างกล่องซีเรียลไว้เงี้ยแต่ไฟแม่งเล็กไอ้สัส
อ่า
ตายตาย
พี่ตอนนี้นะไอ้ไทม์อะต้องตกรอบเว้ยเพราะว่าพี่เวฟกับพี่เฟรมอ่ะ
เอ้ย
อ่าได้ทำการเดาถูกแต่ว่าพี่เฟรมคะแนนเยอะกว่าแต่ผมจะให้โอกาสพี่เวฟนะในการแข่งรอบสุดท้ายนะพี่นะ
ใครใครใครเป็นคนไทยเป็นคนไทยเอ้ย
สุดท้าย
แข่งรอบสุดท้ายครั้งเนี้ย
กูกูดิ
แข่งรอบสุดท้ายครั้งเนี้ยพี่เฟรมกับพี่เวฟต้องเป็นคนทายแล้วคนที่สร้างคือไทม์
กูดิ อ้าวทำไป้
โอ
มาเลยจับมาจับมา
ทำไป น้อง
ตอนแรกก็ให้พิมพ์เนี่ยตอนนี้พูดกันแล้ว
ไหนไหนมาเลยมาเลย
มาแป๊บนึงผมดูก่อน
ไหนไหนไหนทำมา
กดเปลี่ยนไปจริง
เออเอาเอาอย่างนี้แหละพี่เอาอย่างนี้แหละ
หมวดหมู่ในครั้งนี้นะครับหมวดหมู่ในครั้งนี้นะครับ
จะไปจะไป เออ
แป๊บนึงเลยหาโต๊ะตี
เอามันจะคิดอยู่เว้ยไอ้เหี้ยมึงยังคิดไม่ออก
โอ
โอ้
อยู่เนี่ย
ยคิดไม่
้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ออกว่ะ
มาแล้วข้างล่างก็มีเนี่ยข้างล่างเนี่ย
ผมคิดออกแล้วผมคิดออกแล้ว อ่ะหมวดหมู่ในครั้งนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับสัตว์ที่อยู่ใต้ทะเลนะฮะ
สัตว์ที่อยู่ใต้ทะเล
โอ้โหว้าว
สัตว์ใต้น้ำอะไม่ไม่ได้ทะเลอย่างเดียวอยู่ใต้น้ำอ่ะมึงจะ
ปลาวาฬ
โอ้โหใต้น้ำ
พึ่งดิ
อ๋ออยู่ใต้น้ำอ๋ออยู่ใต้อ๋อแสดงว่าอยู่ในน้ำจืดพี่เฟรมถ้ามันพูดอย่างเงี้ย
ด้วยเหรอ
เอ
อยู่ในน้ำจืด
้ยถ้าใต้น้ำก็เป็นพวกปลา
เออใช่เออใช่
ไม่ใช่มันไม่ใช่มันเอาจุลินทรีย์มานะ
มันไม่มียีราฟไปมุดอยู่พี่มันก็ต้องเป็นปลาแหละ
โอ้โหเอาว่ะเอาว่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ได้
มันหูเลย
เอาว่ะ
ป่ะอันนี้ได้ป่ะไม่ยากไม่ยากเนอะ
เออ
อ่าปลาซิว
ใช่ใช่ใช่
ปลาหมึก
ฮะ
ปลาคอ
ปลาหมึก
เฮ้ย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 เอาว่ะเอาว่ะเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วว่ะมีเมื่อ
ปลากระแยง
เฮ้ยมีดำดำ
กี้มีคนเกือบแล้วว่ะ
อ่า
มีเมื่อกี้มีคนเกือบแล้ว
เฮ้ย
ปลาไม่ปลาคอภาษากาก
เฮ้ยแมงกะพรุนแมงกะพรุน
ไม่ใช
ม
่
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เฟรมอ่ะเมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้พี่เฟรม
ไอ พี่เฟรมอะไรอ่ะเออ
กล้วย
<chuckles> กล้วยพ่อมาแต่ทะเลเหรอ
<laughs> ปลาหมึก
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กล้วยไง
นี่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  นี่นี่นี่
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ปลาหมึก
เอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอ่ะอะไรอ่ะเอ้ย
หมึกกล้วย
เอ้ย
กระดอง
ไม่ไม่
อ่าหมึกกระจก
ไม่
มันมีที่ไหนว่าหมูกระจกเนี่ย
เอ
ผมจะ
อะไร
่อ
สร้าง
วะ
เต่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ่
อันไอไอ
อ
อะไรที่
ปลาหมึกอะถูกแล้วปลาหมึกอะถูกแล้วอะไรปลาหมึกอะไร
ปลาหมึกปลาหมึกพันอะไรวะ
ปลาหมึกสาย
ปลาหมึกอะไร
ปลาหมึกน้ำปลาหมึกทะเล
เอ้ยไม่ใช่
ปลาหมึกโง่ๆตัวหนึ่ง
ปลาหมึกอะไร <laughs> ไม่ใช่
ปลาหมึกอ่า
ปลาหมึกยังไงวะ
หมึกดำ
เออ เอออะไรใหญ่ๆอ่ะพี่ใหญ่ๆใหญ่ๆเลยอะใหญ่ๆเลย
ปลาบึก
ใหญ่ๆเลยอะแบบหืมใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะ
ปลาวาฬ
ปลาหมึกควาย
ไม่ใช่ ไอ้นี่แหละไอ้เนี่ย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 แหละ
ปลาหมึกตอร์ปิโด
ปลา ปลา
เออ
หมึกหมึกชุบแป้งทอด
ไม่ใช่ไม่ใช่
แมงกะพรุน
ไม่ใช่แมงกะพรุนปลาหมึกอะถูกแล้วหมึกอะไร
ปลาหมึกปลาหมึกอะไรวะ
หมึก
หมึกอะไร
หมึกหมึกน้ำ
เออ
หมึก
เอาเออทาโกยากิทาโกยากิ
ไม่ใช่
หมึกหมึก
เออ หมึกกระดอง
ครับผม
ทาโกยากิอ่ะพี่ทาโกยากิ
หมึก ทาโกยากิมันใช้หมึกอะไรวะหนวดปลาหมึก
หนวดปลาหมึกแล้วมันใช้หนวดปลาหมึกของอะไร
ปลาหมึก
หมึกอะไร
หนวดปลาหมึกของปลาหมึกไง
ญี่ปุ่น
หมึกอะไรอะ
หมึกอ่ะ
มันอยู่ใต้ทะเลลึกเลยพี่ใต้ทะเลลึกอ่ะ
หมึก หมึกเล็ก
เออหมึก
เออ
หมึกเล็ก
ยักษ์
เออ
นั่นแหละเออ
เออถูกเว้ย
ถูกถูกเว้
โอ้โห
ยโอ้สุดยอดสุดยอด
ปลาหมึกยักษ์ไม่ไม่สิ่งแรกที่
คนละชั้น
เออ
ผมคิดเว้ยพี่ฟังผมนะเว้ยสิ่ง
ไหนจริง
ฮะ
แรกที่ผมคิดไอ้เหี้ยทามมาได้ทำเป็นปลาหมึกสีแดงๆใช่ป่ะที่เป็นปลาหมึกยักษ์อะ
ไม่
นี่ไงคือคือจะเอาอันนี้เว้ย
สีแดงกูก็ไม่รู้จักกูไม่เคยเห็นเลยปลาหมึกยักษ์
ไม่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 
คือ
เออ กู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 แคปรูปนี้แล้วกูจะไปโพสต์หน้าเฟซพรุ่งนี้เช้า
อะไรวะ เนี่ยคือจะเอาอันนี้เนี่ยแล้วก็
แล้วกูจะถามว่า น้องๆครับ น้องๆครับกูอยากรู้ว่าไอ้ไทม์สร้างเหี้ยอะไรให้กูถ่าย
อย่างนี้เว้ย
อะไรเนี่ยโอ
นี่อย่างนี้เนี่ย้ อย่างเงี้ยเนี่ย
ก็ใช่ไงก็รู้ว่าเป็นปลาหมึกอยู่แล้วเว้ย
กูรู้อยู่ไม่แล้วมึงสร้างมาอย่างเงี้ย
ก็กลายร่างไงกลายร่างเป็นยักษ์ไงเนี่ย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยมันสกงงเลยโอ
เออ้
ไอ้พอดีแหละพี่เฟรมเอาเงินมาใช้หนี้กูพอดีแหละว่า
ไปครับโอเคโชคดีมีชัยครับ
โอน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 ให้เขาแล้วเอาเงินมาใช้หนี้กูซะ
เฮ้ย พี่จะบอกว่าพี่
ฮะ
ฮะ
<chuckles> ลาก่อนไอ้พวกโก้กูบินหนีแล้วบาย
สัตว์เอ้ยเลว
เหี้ยไปออก Discord ไปแล้วไอ้สัตว์